วิ่งอยู่หันมาอยู่หันมาอยู่หันมา อุ้ย สาวสาวโยธา ได้อะไรปะเนี่ย รอเลยดูน้ำดูน้ำเราเลย แล้วมัน จะทำมันเขาง่ายกว่า ฉันก็ว่าใครบังก็
เราขยับไปเรื่อยๆ
ก็เด็กเขาหลับกันอยู่สองคนหัว
แบบนี้อะไร
ใช่
เดี๋ยวคนเดียวได้
สาวก็
เอาเหรอ
ทำงานกัน
ตอนแรกเอาเลย
เขาไม่มาท
ใช่ไหมบอกเลยว่าตอนแรกไม่น่าไปของที่ ถ้าเขาก็เป็นคนนี้ก็เลยบอกว่า
โอ้ยโอ้ยมันไม่กินขวดนึง เขามาแจกเหรอ ของมีที่
ตั้งแต่
เป็นสวยนะ
อะไร
มันสวย มันมีคนใจเย็นๆนะ เป็นอย่างบอก แต่ด้วย นี่ไงอยู่นี่ถ่ายไม่เรียนเหรอ
เปล่านะคะ
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยก่อนจะพูดอะไรกัน จริงจะมองว่า ร้อน เหงื่อออก ตรงนั้นเห็นหรอ แต่ว่ามือเราของ เขามีที่ไหน
ด้วยนะ
ใช่ จุกไปเลยดีกว่า จะใช้ไอโฟนเหรอที่มา เดี๋ยว
อ๋อต้องขาย ได้
อุ้ย
ใหญ่นะมันถูกไหม รอเล่น
เล
ทำอะไร
จะกลับ
ไปไหน เรื่อยๆเลย ติดคุกตายอ่ะ
ทำได้
ได้ ตั้งตารอ
ไม่ค่ะ
สาววายอะเนาะ พันบาทแล้วกัน สมัยวัยเด็กที่พ่อซื้อให้กัน
ไปค่ะ
วิทยุ ใช่ใช่
ถอดก่อนนะ
กลับด้วยกันเลยปะ
แต่ลองน้ำเขาได้ไหม
ก็ให้เหรอ
ไปเดี๋ยว
อย่าลืมส่งรูปบอลให้หนูนะส่งเข้าไลน์ รูปมันใช้อยู่แต่ว่าถ้าส่งเยอะ
ไม่ต้องเป็น
รองเท้า เสียใจหัว
จะไม่ถ่าย
ขอบคุณเป็นได้ น่าจะอีกนาน
เออเป็นสิ่งที่เกิดมา
กลายเป็นคนมอง อยู่ข้างหลัง
แต่มาไม่นาน ตื่นค่ะ
เออบาจริงว่ะ
ตอนแรกตื่นมาแล้วนะตี 5
เหมือนกันตี 5 กว่า
ไม่ออกต่อไม่ไหวนอนต่อตื่นมา7 โมง
ติดมันกระปุกกระป๋อง
ตื่นมา7 โมงรู้สึก เปิดทวิตเอ้าดารามาแล้วอาบน้ำด่วน
แต่เรามาคืออยู่
ยังอยู่บนรถไฟฟ้าอยู่อันนี้ยังนอนอยู่เลย
ตอนนั้นคือ
ดารามาคือยังนอนอยู่
ต้องแบบลง TikTok แล้ว
ได้ถึงเวลา
อยู่ว่า
ยก เดิน อ๋ออยู่นอนมาก ต้องเรียนพี่แนบอ่ะ
เออฉันเป็น200เลยแต่เขา600ค่ะ
การถ่ายต้องเรียนที่ไหนคน
เคยดูได้
ถ้ายืน ไปสี่ ต้องถาม